ฝันเห็นคนถูกลักพาตัว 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 ท่านจะได้รับผลประโยชน์ ท่านกำลังจะได้รับผลประโยชน์โดยไม่คาดฝัน เรื่องราวลึกลับ จะไม่เป็นความลับอีกต่อไป เรื่องราวลึกลับจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป จะมีเหตุการณ์สำคัญบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งทำให้ท่านเนี่ย ได้รับผลประโยชน์ทางอ้อม ตอนนี้มีคนคิดที่อยากจะ หาผลประโยชน์จากคุณ คุณสามารถเอาชนะศัตรูได้นะ แต่มีคนคิดอยากจะหาผลประโยชน์จากคุณ ช่วงนี้จะมีคนให้การ สนับสนุนคุณ มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีข้าราชการและผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในงานที่คุณกำลังทำอยู่ เลขนำโชค 69 69 96 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ